ท่ายังหนีท่ายังหนีเฟิ่นเฟิ่นเฟิ่นลำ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 เออลำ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหลำ สวัสดีครับสวัสดีแม่ เอฟ ซีทุกคนทุกท่านนะครับ นี่เราก็มาอยู่กับสุดหล่อนะครับผมมาอยู่กับสุดหล่อ สุดหล่อแล้วก็น้องของเขาครับน้องของเขาก็มากวนเขานะครับดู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  ครับต้อง เหตุผลนะครับมีแม่ เอฟ ซีหลายหลายท่านถามนะว่าทำไม ต้องมีตอไม้นะครับก็พ่อเลินก็พยายามทำให้ตอมันเล็กนะครับ เพื่อให้น้องได้แค่ขัดผิวนะครับส่วนงาก็ไม่ได้ผูกไว้บ่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับกลางคืนเราก็ไม่ค่อยแทงนะครับ ก็ไม่เป็นอันตรายนะครับแม่แม่แค่เอาไว้ให้เขาขัดผิวนะครับดู ถ้ามีตอมีอะไรผิวเขาก็จะเนียนแบบนี้นะครับเขาจะถูเล่นถูอะไรของเขาตลอดนะครับแต่เวลาผมถ่ายคลิปเขาจะชอบอ่ะเขาจะชอบ อ่าเอางาไปชิมนะเพราะว่าเขาแบบหมั่นไส้ผมนะประมาณนี้นะ <laughs> เออดูดูดู อีกสักแป๊บเต่งไง อีกสักแป๊บเต่งแน่นอนเลยน้องดาวเนี่ยดูละ หาของกินมาให้หนูก่อนหาของกินมาให้หนูก่อนเดี๋ยวพี่ปื้มให้ เดี๋ยวพี่ปื้มให้ครับ ถอยหลังละถอยหลังหนึ่งสองสาม <laughs> เริ่มแล้วเริ่มติโกยดินแล้วเด้อดาว โอ้ยเนาะ ไปรุ่นลมเสียนะแม่แม่เสียไปรุ่นลมเสียใน วันนี้พ่อเลินก็ไม่อยู่นะครับตอนพ่ออ่าพ่อเลินเอาโอ้ ท่ายังหนีท่ายังหนี เฟิ่นเฟิ่นเฟิ่นลำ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 เออลำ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหลำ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  โอ้ยลำงามคักว่ะน้องดาวนะครับ โอ้ยสั่งคอนเทนต์ให้ปื้มแล้วปัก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 ลำหน่อยเร็วลำหน่อยเร็ว ลำก่อนอ้วน ลำก่อนเร็ว ลำท่าใหม่ลำท่าใหม่โอ้ย น่ารักมากนะครับเด็กอ้วนครับ พ่อพ่อเลินเอาพี่สิบล้านไปทำเบรกนะครับแม่แม่พี่โอ้โหกวักท่าใหม่กวักท่าใหม่กวักท่าใหม่ เอาพี่สิบล้านไปทำเบรกแล้วทีนี้พ่อเลินขี่พี่สิบล้านไปน้องดาวนี่ ร้องลั่นเลยนะครับบอกว่าอยากไปด้วยอยากไปพี่สิบล้านนะครับ พ่อเลินเอาพี่สิบล้านไปซ่อมคนเดียวนะครับ ดูกวัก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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวปื้มเอาให้กิน เดี๋ยวปื้มดูกล้วยก่อนมีกล้วยอยู่ เลยแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวปื้มถ่ายก่อน เอาลำก่อนเร็วลำอีกทีหนึ่งเดี๋ยวปื้มเอากล้วยกินเลยไหนลำหน่อยเร็วลำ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 เอาลำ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 ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาเอาลำ เอาลำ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 เร็วลำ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  ลำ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 โอ้ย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 เริ่มลมเสียละ ลำหน่อยเร็วเอาลำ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 ไม่ไม่เอาเอาลำอ่ะเอาเหมือนตอนแรกอ่ะเอาลำลำลำเอาลำลำลำเร็ว ลำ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 โอ้ยลำไม่ได้ละกวักอย่างเดียวเลยทีนี้ <laughs> เริ่มอารมณ์เสียละเริ่มอารมณ์เสียละโอเคเดี๋ยวปื้มมาให้กินครับครับ แป๊บแป๊บหนึ่งนะ มา ได้แล้วได้แล้ว ได้แนวกินละ ได้ของกินน้องดาวแล้ว มานี่มามาทางนี้มา วันมาทางนี้เร็ว เอาลำก่อนเร็ว กวักอย่างเดียวเลย ลำก่อนลำก่อนเร็ว ฮึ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  ครับก่อนเร็วครับ เสียง ย่อแห้งครับ เบอร์อ่ะ เออวันนี้รู้สึกว่าลมไม่ค่อยเสียนะวันนี้ อากาศดีนะครับน้องดาวไม่ค่อย ไม่ค่อยเขาเห็นเนี่ยว่าท่านหาวนะครับ รู้สึกว่าจะนิ่งนะวันนี้เพราะว่าอากาศดีไม่ร้อนนะครับเหมือนมันจะมีฝนจะตกนะ มีข้างบนเห็นไหมนี่นะครับ อากาศค่อนข้างดีนะครับพ่อเลินก็ต้องขออนุญาตแม่แม่ซีโยนนะคะเมื่อกี้พ่อเลินไม่อยู่นะผม พ่อเลินเอาพี่สิบล้านไปซ่อมนะครับซ่อมเบรกนะ เขาเรียกว่าไปเช็คนะไม่ได้พังหรอกครับแต่ไปเช็คให้มันดีกว่าเดิมนะครับ โอ้ยดู เนี่ยครับถ้าเรามีตอไม้มังกาผิวน้องเขาก็จะดำแบบนี้นะครับแม่แม่ซีเวลาแม่แม่ซีมาเยี่ยมมาเล่นมา มาเยี่ยมหาน้องดาวครับก็จะไม่ได้ต้องอาบน้ำบ่อยนะครับผิวเขาก็จะดำนะถ้าถ้าไม่มีเขาจะโหเหมือนแม่แป้งนะเหมือนมาดามเหมือนพี่เดือนนะ จะถ่ายรูปไม่สวยนะครับแล้วก็อาบน้ำบ่อยมันก็ <laughs> น้องดาวอาบน้ำขนาดมีตอก็ยังอาบน้ำ วันละกี่รอบนะครับถ้าไม่มีเนี่ยโหไม่อยากคิดภาพแม่ฟรีมาก็ต้องไปอาบแม่ฟรีมาก็ต้องไปอาบนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ก็เรา ก็เราไม่แล้ว โอ้โห ลูกน้องมาครับลูกน้องไปจำกายครับ อือดูจะหมดแล้วนะครับ จุดหล่อสร้างคอนเทนต์นะวันนี้ลำให้แม่แม่ฟรีดูนะครับ ลำให้แม่ฟรีชมกันนะครับวันนี้ ไม่รู้ว่ากินแล้วจะลำอีกไหมนะเนี่ย บอกเขาไม่ได้นะแล้วแต่อารมณ์เขานะครับน้องดาวนะ แล้วแต่อารมณ์เขาเลย เขาอยากโชว์อะไรให้เราเขาก็จะโชว์นะครับแต่ถ้าถือกล้องมาน้องดาวมีอะไร เป็นคอนเทนต์ให้พี่ปื้มแน่นอนนะครับ ช้างที่แบบขึ้นกล้องนะครับเวลาเห็นกล้องแล้วชอบโชว์นะ หมดแล้ว หมดแล้วบานนี้เฮ้อเฮ้อเฮ้อตาเป็นควงๆแล้วมันนี้เบิดแล้ว เบิดแล้วเบิดแล้ว ครับเหมือนวันนี้เขาไม่เขาเรียกอะไร เขาไม่อ่า บ่ห่าวนะเขาบ่ห่าวเขาก็เขาก็ไม่ได้แทงถอไม้ครับแค่เมื่อวาน เขาอ่าเขาคือไหนเมื่อวานเขากินของเยอะ <laughs> แล้วแต่อารมณ์เขานะเมื่อวานเขาอาจจะหงุดหงิดเขาก็เลยแทงบ้างนะครับแต่วันนี้เขาอารมณ์ดีก็เฉยๆนะไม่ได้แทง ก็มีถูถูบ้างนะครับนี่นี่ถู ถูถูเห็นไหมครับนี่นี่ถูโชว์ดิน้องดาวเออเออนะประตูถู อืมครับก็มีถูขาถูตัวถูหัวบ้างครับ อืม แต่ถ้าวันไหนเขาอารมณ์เสียเขาก็แทงบ้างครับมีมีแทงบ้าง ประมาณนี้ครับแม่แม่ซี เอาเต้นเต้นนี่เร็วฮึบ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  เอ้ย เต้นก่อนเร็วเต้นเต้นเต้นเอาเออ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  เออกวักอีกแล้วกวักอีกแล้ว ว้ากินเยอะแล้ว กินเยอะแล้วกินเยอะแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่ปื้มถ่ายเสร็จเดี๋ยวพี่ปื้มมาให้อีกนิดนึงไม่ได้ไม่เยอะนะ กินเยอะไม่ได้เลยนิดเดียวแล้วกว่าจะวันพฤหัส นั่นนั่นไปควักหาตะปูอีกแล้วคุณเห็นรูปปูควักตะปูป่ะนี่ขอพี่ปื้มอะไรโอ้ย เออเออเออโอ้ยดูงานน้องดาวทางนี้งาเขายาวขึ้นนะครับยาวๆนะครับตอนนี้ ถ้าเราสังเกตดีๆยาวจะยาวใหญ่นะครับ แต่จะยาว เขาเรียกไงไม่ได้ยาวเร็วมากแต่ โตกว่านี้ก็ยาวปกตินะครับไม่เป็นอันตรายกับน้องนะ ลำลำลำเอาลำลำลำโอ้ยกวักกวักใต้ดินกวักใต้ดินเฮ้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  โอ้ยเห็นเด็กสุยางดีนะดานะ เอากวักกวักกวักขอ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 โอ้ย เอาลำให้ปื้มดูก่อนเลยขอลำลำลำขอลำลำลำขอลำลำลำ ลำหน่อยเรียกขอลำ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 โอ้ยขาอย่างเนาะ โอ้ย นะครับแม่แม่เพียงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับช่องพี่ปื้มน้องปอนโอ้ยเครียดแล้ววันนี้ลบเสาแล้วพี่ปื้มน้องปอน channel ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่แม่ครับสวัสดีครับ